แค่ connect Wi-Fi ใหม่ใช่ปะแล้วมันจะไม่ขึ้นถูกไหม โอเคโอเคโอเค thank you thank you งับเต็ง
โอ้โห
โอ้
เอา
อ้าว
เชี่ยอะไรอ่ะ เชี่ยอะไรอ่ะ
<laughs> คุณติ๊บยังงงว่ามันได้ได้ยังไง
ผมรอพี่อัพ
เอ้า
ผมรอดูพี่อัพมายูซูมิมาตบอยู่เหรอโอ้ให้ผมไปเล่นตัวอื่นก็ได้ไม่ต้องเสียเสียเพชรเสีย
เอ อฟรีไฟไปเลย
ตะคูปองไปทำหรอก ผมไปแบบเข้าตัวอื่นไปเล่นก็ได้ มายูซูมิอ่ะตัวอื่นมีอยู่ มีตัวโนวาติสอ่ะ
เอาต้องการบอกเลยโอเคโอเคครับ อ๋อโอเค อ้าว มันเลยสองช่วยปั๊บร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้กลิ่นเลยสองพับพึบพับพับพึบพับ อ้าว
ดีนะไม่เชื่อ <laughs>
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย report <laughs> โอ้ งั้นลิงสองได้ไหมครับลิงสองอ่ะได้ได้ได้ลิงสองได้อยู่แต่ว่าถ้าเจอฝั่งตรงข้ามตึงๆอ่ะพวกแบบ
โอ้ยอย่าเดินตามมา
pro player อะไรพวกเนี้ย ผม โดนตบยับนะบอกไว้ก่อนเคยเล่นแล้วเมื่อวาน
ตัวอะไรอาจินสองอะนะ
ลิงสอง
โอ้ยโอ้ยอย่าเด้าตู่กันดิบ๊อบมาเล่
พี่ไม่ลงคลิปรู้สามหรอพี่ยังไม่มีเวลาเลยถามว่าไม่มีเวลาไหมก็ไม่เชิงอ่ะคือแบบผมเป็นคนที่นอนดึกเว้ยแล้วตื่นสายแล้วแบบ แม่งไม่ได้ทำอ่ะ
เอาก็ยิงสามเลยแล้วกันเอ้ยอย่าอย่าตาม <laughs> เฮ้ยเอ้าอ๋อหลอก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 
หลอกหลอก เฮียละ <laughs> ตีบโอเค
อืม โอ๊ย
เก่งนักใช่ไหมเพื่อนบอกเอ้ยจุนบอก ลิงสองโชว์หน่อยเอ้ย
ไม่เงยหน้ากดชูดว่ะเอ้ยหน้ากด รีธรรมดา
มาอยู่ล้มง่ายป่ะถ้าใส่คุมเกงก็ไม่น่าล้มป่ะมันเป็น พี จี อ่ะ
อืม เมียนตีเมียนตี เมียนตีเพื่อนโอ้โหโอเคโอเคโอเค
เพื่อนไม่ได้ยินเพื่อนไม่ได้ยิน
โดนโดนให้กูก่อนแล้วกันเลยถ้างั้น อู้มันหนึ่งแน่โอเค เมียนตีครับ เหยียบซะ
นี่ไงเหยียบอะไรล่ะเอาที่หน้าเลยแล้วกัน
โอ้ โอ้
มายงมาเหยียบ
โอ้ เออ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ้าวไม่โดนตบมันนะ โอ้ยขอหน่อยครับขอเข้าวงหน่อยครับ
อืม ปล่อยบอลตัวเดียวเหรอ
ขอเข้าวงหน่อยครับ
อุ้ย
อุ้ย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 
แย่ละ
อุ้ยไม่ลงขอร้องนะโม
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยไข่แตกจนได้
นิดเดียว
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเพื่อนครับ
ข่วย แม่งกูล้ม ไข่แตกเลย โอ้พีไฟ
เออผีไฟ
เออยิงเลยแล้วกัน
อีกแล้วครับ
โอ้
โอ้ย รู้นะโมตรงนี้
โอ้ย อย่าลงนะ
ปั๊มมันติซากุ
ดูแลวครับ
เออ เออ
พอไหมพอไหม ไอตัวนี้เหมือนแบบเหมือนแบบคิดอะไรไม่ออกก็เล่นแม่งเลยแล้วกัน
อุ้ย
อุ้ยอย่านะโอ
ลง้
ทำไมวะแดงแป๊ดแล้วชอบลงไอ้เหี้ยเกมแม่ง คือไม่คิดจะส่งเลยดูดิ
เขานี่ไงเขาเห็นช่องว่างไง
เออก็จริงแหละ
ระหว่างหัวใจอ่ะ มันมีช่องว่างของหัวใจอยู่ก็ต้องยิงหรือเปล่า
แต่แบบบางทีมันก็ไม่ว่างไงแต่ก็ฝืนอะ
เอ้า อยากจะฟื้น
อยากจะฟื้นปวดหัวหมดแล้วฟูจิ <laughs> คือเอามาปล่อยบอลตัวเดียวดิ ฟูจิอ่ะผมบอกเลยเจอคนกันเป็นอ่ะปล่อยบอลตัวเดียวไม่ไหวหรอกครับ พอเรื่องไม่และเอาออกอย่างง่ายจริงครับคือไอคนที่มันไปประท้วงอ่ะผมก็ไม่เข้าใจไปประท้วงทำเหี้ยอะไรคือมึงมึงรับไม่ได้มึงก็ไปปิดไมค์แค่นั้นแหละมันก็มีระบบมีการตั้งค่าที่ปิดไมค์ จะไปแบบว่าประท้วงทำเหี้ยอะไรว่า เอาออกเถอะครับมีแต่ toxic toxic มึงก็ปิดไมค์ไปสิไม่ต้องไปฟังมันก็มีให้มึงหรือมึงจะแบบว่าปิดปิดแบบว่าปิดลำโพงไปเลยอ่ะจบไอ้เหี้ยแค่นั้น มาแบบว่างอแงเหี้ยแต่ตัวเองแบบว่าอยากไปรับฟังเอาเองอะแต่ไม่เสือกปิด ไอ้เหี้ยมันมีก็เพื่อแบบให้กูสื่อสารให้กูแบบเออเนี่ยมึงควรทำอย่างนี้นะเกมไอ้เหี้ยเกมเล่นเป็นทีม
ปึ๊บ เอ้ยเอ้ยวิ่ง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  เออฟูหมิงฟูหมิง
เกมเล่นเป็นทีมไม่ใช่เกมบาสชายเดี่ยวไอ้เหี้ย
เอา ไปแล้วครับ เอาเอา โอเค แย่ละอุ้ยอ้าว ไปนายโยก
แล้วมันเร็วจังอะถ้าเฟดเร็วดิน้องคือมันมันตัวมันเหี้ยแค่นั้นแหละ
สัตว์ป่า
แล้วทำไมพี่ดันแพ้วะนะ
ป่า แพ้ดิ
อุ้ย พลังจุนไอ้เหี้ย
เออพิกจุน
<laughs> หน่วงไม่พอไอ้เหี้ยแม่งตำแหน่งก็ไม่ถูก
อุ้ยเนี่ยใครล็อกขาอีกแล้วเนี่ย อู้
ควร nerf ให้ออกท่าช้าหน่อยอ่ะไม่ก็พลังงานใช้เยอะขึ้น ท่าออกคนช้าครับพลังงานแม่งไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าถึงพลังงานน้อยแต่ท่าแม่งเร็วก็เท่านั้นอยู่ดีอะปะ แบบแค่ step back ก็พออะ
เฮ้ยกดปรับไม่ได้
เกมไหนไม่มี toxic ลองให้พวกมันบอกชื่อมาทีจริงครับมีทุกเกมครับ รับไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นเกมแล้วเกมออนไลน์ไม่ต้องอยู่หรอกโลกโลกโซเชียลอ่ะ มีไปที่ไหนมี toxic หมดอ่ะไม่ต้องอยู่แล้วอยู่ไม่ได้หรอกชีวิตเนี้ย ถ้าคุณรับไม่ได้หรือไม่มีวิธีป้องกันตัวตัวเองอ่ะ คุณอยู่อยู่โลกนี้ไม่ได้หรอกสังคมเนี้ยสังคมโซเชียลอยู่ไม่ได้หรอก อ้าวลงเฉย
โอ้โห
คิดถึงคลิปพี่บอยสปีดอิงนิสัยสั่งชาติเออแบบ
เริ่ม พี่เจทำให้พีอีกแล้วเหรอ
จะ พูดแบบเล่นแบบหามขำอะไรในเกมเปิดไมค์คุยกันขำๆก็ไม่ได้เกมแม่ง แบบเหมือนเล่นไปเล่นเล่นเป็นใบ้อะ
พี่พี่ดีๆอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ ชินไล่เจอ่ะ อืม
พอมันปิดแล้วโรคจิตอยากฟังไหม ไอ้เหี้ยเราไม่ออกสักทีอะ
โอ้ยโอ้ย
แร็กนาร็อกยังมี toxic เลยเออมันมีทุกเกมอยู่ที่ว่ามึงแก้ปัญหาได้หรือเปล่า อย่าโทษว่าไอ้เหี้ยอย่าโทษสังคมเกมให้โทษว่ามึงมีวิธีแก้ปัญหาเองไหมอะ มึงแก้ไม่ได้มึงก็อยู่ไม่ได้หรอก ไม่ได้อยู่ที่คนอื่นแล้วอยู่ที่มึงเนี่ยแหละ โหไม่โดน
พี่บอลตกใส่หัว
จริงครับผมปั๊บ
ทำไมพี่โจโหพี่โจนุ่มฟู อ๋อ ดูไอดีด้วยน้องไอดีเอสเต็มตัว
มากาเซกุเล่คลิปพี่บอยจำได้เลยเออ ไลฟ์โค้ชลงสนามแค่นั้นไม่ได้ไลฟ์โค้ชหรอกมันปกติอ่ะ
ไอมีหมับแล้วมีหมับแล้วโดนแน่ไม่แต่งโดนแน่
มันเป็นเรื่องให้ปกติ โอ้โหแม่งบางทางด้วย
เออขุดใต้แป้นเลยละกัน ตรงไหนต้องให้ผมจับ ดูไม่ไอไอโดนนุ่มฟูไม่เท่าไหร่ดูขวาบนน่ะขวาบนน่ะเขียวเขียวอะเลขเขียวๆอะ เลขนั้นสำคัญกว่า
และคลิปไหนเปิดไมค์ดูเป็นคอนเทนต์สนุกสนุกด้วยนะเออใช่ มันก็มีทุกหลายเกมนะที่แบบว่าไปเล่นกับต่างชาติเปิดไมค์คุยกับต่างชาติขำๆฮาๆแบบเป็นคอนเทนต์น่ะ แต่เกมที่นี่ไม่มีอะดิ เกมที่นี่มีแต่ด่าดิ ด่าด่าเองในช่องตัวเองอะไรเงี้ย
ไม่เอา เพียเขาให้ เอา เอาคืนมา โอ้ย
<laughs> ทำไมจุนมันร้องจังวะ
โอ้ ตบดูเกิน ตัวนี้มันตบง่ายฮาเต้อะ
จริง
หมาบเข้าให้ โอ้ยป้าทำไมลงไปอะ
ไม่มีแตกไง
มาดิสัตว์
วาโลต้องฟังคำด่าหลายประเทศเลยเออ
ไม่ไหวก็อย่าฝืนต้องฝืนไม่สิบห้าทีสองเกม
บางทีแม่งอินเดียอินโดนีเซียใส่กูกูยังแบบงงเลยแม่งด่ากูแน่เลยจากฟังจากน้ำเสียง
เอ้ยนี่จะดูจืนใต้แป้นอย่างเดียวเลยชินะจะรอเบียดกูอย่างเดียวสิมึง
ปุ๊บปั๊บตัวปลอมตบโหดจังอะเกมมันเปลี่ยนไปแล้วน้องคนเราเวลาผ่านไปก็ต้องโหดขึ้นหรือเปล่า
ใครไอเจเหรอ
ไม่ไอไอนิมิกคนตายพี่คนตายพี่ยังจำน้องชายสุดที่รักได้ไหม
อ๋อคนตายอ๋อถ้าคนตายนี่รู้เลย ถ้าบอกชื่อว่าคนตายนี่คือรู้เลย
ตอบกลับไปแบบไทยๆ
ไม่ต้องบอกชื่อนะบอกว่าคนตายรู้เลย
เออแบบ ฟักอยู่ควยพ่องอะอะไรอย่างเงี้ย ตบเถื่อนมากผมเองก็เคยโดนคุณตบเหรอ มันตัวมันตบง่ายเอาฮาเซเอามาตบฟูจิง่ายมากแต่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมตบไม่เป็น แต่ไม่บอกหรอกเดี๋ยวเอามาเอามายิงเอามา
ไอจี้สอง ผมตอบให้ละ
<laughs>